ลินสวัสดีครับ วันนี้เราจะพามา ดูวิธีการ ค้นหาและกำจัดไข่ ผีเสื้อกลางคืน ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจที่จะมากิน ต้นข้าวโพดเรา บางทีเราก็พูดติดปากทั่วๆไปว่าเป็นไข่หนอน จริงๆคือไข่ผีเสื้อกลางคืนนะครับผมมันจะฟักออกมาเป็นตัวหนอน แล้วก็มากิน ใบกินยอดข้าวโพดเรา วิธีการก็คือ ลักษณะ ธรรมชาติของผีเสื้อกลางคืน มันจะพากันมาไข่บริเวณใต้ใบต่ำๆเนี่ยติดพื้นเนี่ยนะครับผมเพราะว่าอะไร อุณหภูมิ ที่เราเวลาเรารดน้ำต้นข้าวโพดเนี่ยมันมีความชื้นที่ดินเนี่ย อุณหภูมิมันได้เหมาะกับการฟักตัว บางตัวก็ อั้นไม่ไหวก็อาจจะปล่อยด้านบนก็มีแต่โอกาสที่จะฟักออกมาเป็นตัวและรอดมีน้อยนอกจากพวกที่อยู่ในยอดนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วที่เราค้นพบก็คือ มันจะอยู่ใต้ใบเลี้ยงใบเล็กๆข้างล่างเนี่ยครับผม พยายามเปิดหาทุกวันทุกวันทุกวันเจออย่างเช่น <coughs> อันนี้เรามาร์กไว้ก่อนนะครับเพื่อว่าจะได้ สะดวกต่อการถ่ายคลิปวิดีโอ เปิดหาอย่างเงี้ย เปิดแต่ละใบแต่ละใบอย่างใบเนี้ยเนี่ย อายุรังนี้น่าจะสัก2 วันนะครับใกล้จะออกเป็นตัวแล้ว เห็นนะครับเนี่ย เป็นแถบนี่ขาวๆเทาๆเนี่ยครับ เราจะทำยังไงครับข้อนี้พอเจออย่างเงี้ย กำจัดสิครับ ลูบออกมาอย่าให้มันตกนะครับ ปึ๊บ บีครับ ยังไม่หมดนะ เอาออกมาอีก เสร็จ แล้วก็อีกอันนึงโน่น อยู่ต้นฝั่งโน้นครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวนะเปิดใบออกให้ครับ เนี่ย จะอยู่ใต้ใบอย่างเงี้ยครับ มองเห็นใช่ไหมครับ พยายามอย่าให้ใบข้าวโพดหักนะครับเวลาเราเก็บ ไข่หนอนไข่ผีเสื้อกลางคืนออกมา เราก็จะลูดอย่างเงี้ย ไม่ให้ช้ำ ให้ดูครับ นี่ เหมือนผงแป้งฝุ่น จี๊ด อีกสักอันหนึ่งนะครับ เห็นอยู่แถวนี้อยู่นะโอ้นี่ครับ อันนี้ 2-3 วันกำลังจะออกเป็นตัวเลยเนี่ยเริ่มกัดกินแล้ว นี่ก็เราก็รูดออกเหมือนเดิมครับ ให้ดูตรงนี้ชัดๆดี เนี่ย เห็นไหมโดนแสงหน่อย แล้วก็บี้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราหาได้อย่างเงี้ยทุกวันวันละชั่วโมง30 นาทีหรือชั่วโมง อย่างแปลงเนี่ยมันประมาณ200ต้น บวกลบ 5-10% นะครับ เราก็จะใช้เวลาประมาณสัก ช่วงต้นเล็กอะประมาณเนี้ยหาได้เร็วอยู่ต้นใหญ่ประมาณนี้ก็ไม่ใช่แค่หาข้างด้านล่างอย่างเดียวบางทีก็ต้อง เงยหน้าดูข้างบนด้วยก็อาจจะมีบางส่วนมันไปติดจริงแต่เวลามองก็มองข้ามไปฝั่งโน้นด้วยแถวเพราะเราปลูก2แถว พอเราไปหาฝั่งโน้นเราก็มองมาที่ฝั่งนี้เพราะว่าอีกฝั่งนึงด้านต้นมันบางเรามองไม่เห็น ก็มารูดรูดรูดออกไป คราวนี้ มันจะลดอัตราการที่หนอนไปออกมาเป็นตัวแล้วไปกินยอดข้าวโพดเราได้เยอะทีเดียว นี่คือการกำจัดส่วนวิธีการป้องกันก็คือ เราจะใช้น้ำส้มควันไม้ซึ่งเดี๋ยวตอนเย็นจะสาธิตให้ดูนะครับผม ว่า ผสมยังไงแล้วก็ฉีดพ่นยังไง คือ ผีเสื้อกลางคืนเนี่ยมันจะมาวางไข่ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจนถึงช่วงกลางคืนน่ะตั้งแต่หัวค่ำเป็นต้นไปอ่ะ เราต้องฉีดพ่นไล่ป้องกันไม่ให้มันมาแต่ก็ยังมีช่วงก่อนที่เราจะฉีดมันจะมาวางก่อนก็มี แต่ก็ได้ผลดีนะครับประมาณ 80-90% อัตราการวางไข่ออกการมาวางไข่ของผีเสื้อกลางคืน ลดลงมากทีเดียวคราวนี้เราจะมา แนะนำวิธีการเก็บหนอนหรือเขี่ยหนอน ออกจากต้นข้าวโพดเรานะครับหัวขโมยเจอตัวแล้วครับ
ตัวใหญ่ไหม
เนี่ยนะครับ จะเริ่มกินเรื่อยๆเล็ดลอดสายตาจากการหาไข่มันเห็นไหมเนี่ย นี่ครับ อันนี้ต้องระวังเพราะมันจะดิ้นดิ้นดิ้นแล้วก็ ตกลงไปในร่อง สัมผัสนิดนี่ครับเนี่ยลักษณะหนอนปะทุผีเสื้อกลางคืนใส่ขวดครับเอาไว้ทำน้ำหมักชีวภาพ
นี่ อันนั้นคืออะไรคะแหลมๆ
นี่คือเข็มแทงเป็นลวดเหนียวครับคล้ายๆกับ เข็มร้อยมาลัยนี่แหละเราก็เอากะระยะประมาณนี้ครับ คืบกว่าๆเอาสะดวกเพราะบางทีแทงลงไปหาควานหา ตัวหนอนในยอดข้าวโพดมันจะลึกประมาณนี้มีที่จับ ฝนรับให้มัน แหลมๆหน่อย ปลายมัน แต่ว่าตอนแทงเนี่ยอย่าให้คมมากอย่าให้แหลมมากนะครับเพราะว่ามันจะ ขูด ทำให้ยอดใบข้าวโพดก้านข้าวโพดบอบช้ำแล้วก็สุดท้ายก็ เน่าเสียหายในที่สุด บางต้นมีมากกว่า1เนาะ2 3 4 5ก็มี สังเกตได้ง่ายถ้ามีขี้มันสดๆใหม่ๆเนี่ยเราจะรู้ว่ามันมีตัวหนอนกินอยู่ คือเราปลูกแบบปลอดสารพิษแล้วก็ต้องใช้วิธีอย่างเงี้ยธรรมชาติ ถ้าเราใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยเราจะเดินเข้ามาในพื้นที่อย่างเงี้ยในสวนเรา ไม่ได้เลยกลิ่นมันฉุนมากแล้วจะปวดหัวเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียน ทำงานไม่ได้เป็นอาทิตย์เลย ปลูกแบบนี้ปลอดภัยต่อผู้ปลูกผู้ดูแลผู้บริโภค ดีต่อสุขภาพ มากๆครับอากาศมันสดชื่นมากดูสิ ไม่มียาพิษ สวนเรา เน้นครับ เรื่องความปลอดภัย คุณภาพต้องมาก่อน ดูสวนดูการกำจัดหญ้าและป้องกันหญ้าของเรา แถมให้อีกนิดนึง ไม่ต้องใช้ ยาคุมหญ้ายาฆ่าหญ้าเลย ฟางล้วนๆครับต้นหนาประมาณสูงประมาณเท่านี้ อัดฟางหนาๆเลย หญ้าขึ้นไม่ได้จะรักษาความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ ใส่ปุ๋ยก็ เอาที่สะดวกผมก็โรยเลยครับโรยระหว่างกลาง ตามร่องนี่แล้วก็รดน้ำน้ำก็ร่วงลงไปเรื่อยลงไปเรื่อย คือมันจะได้ไม่กินมากสักทีเดียวต้นจะได้ไม่ เรียกว่าอะไรแพ้ปุ๋ยงามเกินไปก็เหี่ยวเฉาโดยได้ง่ายเหมือนกัน มันลวก พอคลุมแบบนี้มันดูแลง่ายครับ ดูสะอาดด้วย แล้วถ้ามีต้นหญ้าต้นไหนที่มันดื้อแล้วมันยังฝืนขึ้นมางอกขึ้นมาแล้วก็เวลาเราหาหนอนอะไรเงี้ยเราก็ดึงออกได้ยอด มีใครบางคนทำ งุบงิบงุบงิบคุ้มคุ้มก้มก้มเงยเงยอยู่แถวแปลงข้าวโพดทำอะไรครับ
เก็บหนอนค่ะ ตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ
ว้าว
เห็นไหม
ความสามารถพิเศษ
<laughs>
อันหาได้ยากครับ
ตาดีค่ะ สี่ตา
สมแล้วครับที่เป็นคุณหมอ
เราต้องเก็บทุกเช้า ตัวเล็กแค่ไหนก็ไม่รอดค่ะ เจอแล้ว เจอยังเจอยังนี่ไง เห็นไหมคะ นี่
โอ้จับขโมยได้อีกตัวแล้วครับ
<laughs> ค่ะ
ใส่ขวดครับใส่ขวด
โอเคค่ะ
ถ้าใครไม่อยากบี้ใส่น้ำนิดนึงนะในขวด
ก็จะมีประมาณนี้
ครับ หันหน้ามายิ้มหน่อยครับ
Be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Loved by